เอาไม่
ค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญคุณแม่เบนสุดสวยัค่ะ
คร บ
ออฟ
ปรบมือ
เป็น
ร้อนไหม
ให้ประธานในพิธี
เกียรตินะ
5 ธันวาเหรอร้อนไหม
หน่อยครับ
ตั้งแต่ 15 ธันวานะคะล็อต 15 ธันวาถึง 31 เพราะว่าล็อตนี้ขายดีมาก
ว้าว
คุณแม่คะคุณแม่คะรางวัลที่คุณแม่จะจับขึ้นมานะคะจะเป็นคอลลาเจน1กล่องค่ะ
โอ้
แถมลายเซ็นพี่ก้องห้วยไร่ให้ด้วยเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
จะพอจะเห็นมันโพสต์อยู่
นี่เลยนี่เลยจับเลยค่ะรายชื่อคนนี้คือคนที่จะได้คอลลาเจนฟรี1กล่องนะคะไม่แน่ใจว่าจะเป็นใคร
จับแล้วครับ ชื่อคุณ วรากรนะครับ
วรากร คุณวรากร ลูกค้าของน้องน้ำมนต์นะคะ ตัวแทนจำหน่ายอำเภอนาว่ามาแล้ว1คนอ้าวคุณแม่คะรางวัลใหญ่ค่ะเดี๋ยวพึ่งนะคะคุณแม่หนูขอวิ่งไปเอาทองในเซฟแป๊บหนึ่ง
คุณแม่ร้องเพลงรอเลยค่ะเอ้าเอ้าน้อยใจตัวเองหรืออันน่ะ
เขย่าก่อนครับเขย่าก่อน
ร้องเพลงรอได้เลยค่ะ
มีให้พิธีกรของขึ้นสู
ยืมพื้นที่เลยเด้อ
ทองม้วนกันนะน่าจะปีบหนึ่งไง
โอ้ยลืมถ่ายคอลลาเจนจู
พิธีกรอยากได้ต้องซื้อค่ะ
อ๋อ
ทองนี้นะคะ
ขอสังเกตนะครับดูผิวพิธีกรนะครับ
ของแท้ค่ะของแท้
ดูไว้ก่อนนะครับ
นะคะในกล่องเลย
พิธีกรนะบไดกินได้สู่เอ้ย
คุณแม่จับขึ้นมา1 ชิ้นนี้จะเป็น
ฝั่งซ้ายนะบไดกินได้
ทองคำ1 กรัม 1กรัม 1รางวัล
หนึ่งรางวัลนะครับ เอาละครับ
เอารายชื่อค่ะเอาไม่มีซาวให้เหรอคะไม่มีซาวให้เหรอคะ
ทัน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 
ไม่เป็นงานเลย
คือคุณลำดวนเหล่ากวางโจร
เรากวางโจรอ๋อลูกค้าของออฟซ่าเอง
อาฮ่า
เป็นผู้โชคดีนะคะคุณลำดวนเหล่ากวางโจรจากจังหวัดชัยภูมิเดี๋ยววันทำการนะคะวันที่4นะคะออฟจะส่งถึงที่ค่ะแน่นอน
ครับ มีรางวัลต่อไปไหมครับ
รางวัลต่อไปรางวัลปลอบใจนะคะสำหรับผู้ที่พลาดหวังรางวัลจากรางวัลที่1นะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่
คนนี้จะได้คอลลาเจน1 กล่อง
หนึ่งกล่องครับ
1กล่องนะคะพร้อมลายเซ็นพี่ก้องห้วยไร่
พร้อมลายเซ็นพี่ก้องห้วยไร่
กล่องนี้กล่องสุดท้ายแล้ว คุณแม่คะ รบกวนค่ะรบกวนค่ะ
ครับ อีกหนึ่งรางวัลนะครับเป็นรางวัลปลอบใจครับ
รางวัลปลอบใจ
มีโหลายเซ็นอุ้ยขัดเถอะสู
มาแล้วครับ นางสาวโชคฤทัยนะครับ
โอ้
ของใครเอ่ย
นางสาวโชคฤทัย จาก ตัวแทนจำหน่าย อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะคะพี่กบสุดสวยของเรานี่เองโชคดีจริงๆเลยขอขอบพระคุณคุณแม่นะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะรายการต่อไปนะคะฟังเพลงต่อจากนักร้อง ไหนเอ่ย
นักร้องเสียงดีเราขาย
ท่านเสน่ห์คะเรียนเชิญค่ะสักเพลงค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับ ครับผมครับ
รอบหน้าคอลลี่จะมาแจกอีกทีนะคะขอบคุณค่ะ
ม่วนเด้คอลลาเจนกับเก็บสูบัดนี้นะ